โอ้ยป้าทำไมชักช้าอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเงินสดอ่ะก็สแกนจ่ายดิป้าทำไม่เป็นหรือไง
ขอโทษทีพ่อหนุ่มป้าสแกนไม่เป็นจ้ะ
นี่ค่ะ สองชุดนะคะ ป้าคะ หนูจ่ายค่าหมูปิ้งให้ป้าแล้วนะคะ
เออ
หมูปิ้งไม่กี่สิบบาททำเป็นลีลาไปได้
ขอบใจแม่หนูมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า เอ่อ ตอนนี้ก็สายแล้วอะเดี๋ยวหนูขอตัวรีบไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะสุภาพร
ฉันเป็นพนักงานใหม่ ชื่อสุภาพร ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
มาทำงานวันแรกก็มาสายซะแล้วเหรอแล้วพนักงานฝึกหัดอีกคนนึงอยู่ไหนป่านนี้แล้วยังไม่มาอีก
โอ้ยป้าต้องขอโทษด้วยนะขอโทษนะที่ป้ามาสาย
อ้าว นี่ป้าคนเมื่อเช้านี่
นี่ป้าคนนี้อีกแล้วเหรออายุปูนนี้แล้วทำไมไม่อยู่บ้านเลี้ยงหลานจะออกมาทำงานดิ้นรนไปเพื่ออะไรฉันว่านะป้าจะมาทำให้คนอื่นเขาลำบากมากกว่า
นี่คุณ คุณมีสิทธิ์อะไรไปว่าป้าเขาแบบนั้นคะ ในเมื่อคนเขาจะมาค้นหาคุณค่าของตัวเอง มันก็ไม่ผิดสักหน่อย แล้วอีกอย่าง ทางบริษัทก็เปิดโอกาสรับป้าเข้ามาแล้ว ตัวคุณยิ่งไม่ควรพูดจาดูถูกป้าเขาแบบนี้นะคะ
ก็ได้ถ้าเธออยากยุ่งเรื่องของคนอื่นมากนักเนี่ยก็เอายีป้าแก่ๆนี่ไปดูแลแทนเลยและถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยงั้นเธอก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเข้าใจไหม
ป้า ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ถ้าป้าไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวหนูสอนป้าเอง
ขอบใจหนูมากเลยนะวันนี้หนูช่วยป้าไว้หลายอย่างนี่เป็นชาบ้านป้าเองจ้ะ
ชาก้อนนี้มันเก็บไว้นานแค่ไหนเนี่ย ลาขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ว่าทำไมป้าแกอายุขนาดนี้แล้ว ถึงยังออกมาทำงานอีก ที่บ้านป้าแกคงจะลำบากน่าดูเลย
อ่ะลองชิมดูสิ
อืม
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ชานี้หอมมากเลยค่ะป้า
แน่นอนอยู่แล้ว ชาเนี่ยเป็นชาเก่าแก่ของบ้านป้าเองจ้ะ
อะไรนะคะ ชาอะไรนะคะ
ชาเก่าแก่ของบ้านป้าเองจ้ะ
อ๋อ หนูก็ว่าหนูไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
นี่พวกเธอสองคนเนี่ย ว่างมากถึงขั้นต้องมานั่งดื่มชากันเลยเหรอ แพท ฉันว่าเธอไปทำงาน present ลูกค้าต่างประเทศฉันดีกว่านะพรุ่งนี้ฉันต้องเอาไปเสนอหัวหน้า
อะไรอะคะ คุณเอางานมาให้ฉันตอนนี้ เท่ากับว่าคืนนี้ฉันต้องทำให้เสร็จ แล้วฉันก็ต้องแปลอังกฤษด้วย แล้วแบบเนี้ยมันจะเสร็จทันได้ยังไงล่ะคะ
นี่เธอเริ่มเสียใจที่มีเพื่อนร่วมงานเป็นคนแก่ที่ไร้ประโยชน์อย่างเงี้ย
ใครจะเสียใจ ชิ คอยดูแล้วกัน
ป้าทำให้หนูลำบากแย่เลย ป้าขอโทษด้วยนะ ที่ช่วยอะไรหนูไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า งานพวกเนี้ยหนูเคยทำอยู่ แค่เนี้ยสบายมาก เรื่อง present อะหนูไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่า เรื่องแปลภาษานี่สิ ต้องใช้เวลาหน่อยอะค่ะ แต่ว่า ก็ดีหน่อยนะคะ ที่หนูใช้แอปแปลภาษานี้
แม่หนูดูตรงนี้ก่อน มีที่แปลแล้วอะป้าว่าไวยากรณ์มันผิดอยู่นะ แอปบางแอปอะมันก็แปลไม่ค่อยถูกเท่าไหร่หรอกนะ มาเดี๋ยวป้าช่วยแปลให้
ป้ารู้ภาษาอังกฤษด้วยเหรอคะ
ตอนวัยรุ่นน่ะ ป้าได้ไปเรียนที่อังกฤษน่ะ
โห จริงเหรอคะเนี่ย นี่คุณเบ ฉันว่าคุณประเมินคนผิดไปเยอะเลยนะคะ ใครว่าป้าดาเขาทำอะไรไม่เป็น ป้าดาเขาเก่งกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะคะ
งั้นก็ถือว่าเธอโชคดีไปแล้วกัน
คุณเบ คุณถึงขั้นอดหลับอดนอน เพื่อทำ present ชุดนี้ขึ้นมา ถ้า present ชุดนี้ผ่านแล้วก็ ผมจะให้โบนัสคุณเลยหนึ่งแสนบาท
ขอบคุณมากนะครับหัวหน้า
present เนี่ยฉันกับป้าดาเป็นคนช่วยกันทำนะคะคุณจะขโมยผลงานของฉันไม่เป็นไรแต่นี่คุณมาขโมยผลงานของป้าดาด้วยฉันไม่ยอม
เธอเพิ่งมาใหม่เองนะแพทแถมยังบอกว่าเธอทำงานร่วมกับคนแก่ใครที่ไหนมันจะไปเชื่อวะ
แล้วถ้าฉันพูดเอง จะมีใครเชื่อไหม
แกแค่คนแก่ที่แต่งตัวดีหน่อยเนี่ยมันจะซักแค่ไหนกันเชียววะ
นี่เบแกพูดอย่างนี้ท่านประธานดาได้ยังไง โปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์ที่ให้ความร่วมมือจากบริษัทต่างชาติในเครือข่ายของประธานดา
ประธานดา
ฉันประทับใจ ในผลิตภัณฑ์ของบริษัทคุณนะ แต่นึกไม่ถึงเลยว่าบริษัทใหญ่โตจะมีคนแบบนี้เอาผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
ท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคนแบบนี้ผมไม่ปล่อยไว้ในบริษัทแน่ส่วนนายถูกไล่ออก
ส่วนสัญญาความร่วมมือลงนามได้เลยนะสำหรับโบนัสต้องให้แม่หนูคนนี้คนเดียว
ได้ครับท่านประธาน
เอ่อให้หนูเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
หนูแพทป้าชอบหนูมากนะ เอาแบบนี้ไหมป้าจะแนะนำหนุ่มๆให้เอาไหม เขาเป็นหลานชายของป้าเองแถมหล่อมากด้วยนะ
เอ่อ ป้าคะ แต่ว่าหนูแต่งงานแล้วนะคะ
ว่าเสียดายจัง งั้นเอาแบบนี้หนูมาเป็นลูกบุญธรรมแทนหนูว่าดีไหมจ๊ะ
เอ่อ ก็ได้ค่ะ
นั่นไงหลานชายป้ามาแล้ว
คุณย่าครับ
อาร์ตย่าจะแนะนำให้แกรู้จัก นี่หนูแพท ลูกบุญธรรมของย่าและเขาก็จะมาเป็นแม่บุญธรรมของแกด้วย
อาร์ตที่รัก
แม่บุญธรรมผมงั้นเหรอ?
อืม